วันนี้จะพามาดูสว่าน สองราคา สองขนาดนะครับ ประมาณว่า ตัวนี้ดี ตัวนี้โอเค ซึ่งผมใช้มาสามปีแล้ว ยี่สิบโวลต์สองแอมป์ แบตสองแอมป์นะครับ แล้วก็ วัดดูก็ใช้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ยี่สิบโวลต์นะครับ ยี่สิบโวลต์เป๊ะๆเลย อันนี้ดูจะหมุนรอบช้าไปหน่อย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโวลต์ ของมันมาแบบนะ แตกต่างครับ สิบเอ็ดโวลต์ วัดได้จริงๆ สิบเอ็ดโวลต์นะ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ โวลต์นะฮะ ซึ่งต่างกันมากกับ ตัวนี้ระบุ ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ โวลต์จริงๆ นะครับ ก็คือ ราคามันจะสูงหน่อยตัวนี้ มาแกะดู ข้างในกัน ว่ามันจะ แตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง ผมมีหลายยี่ห้อนะ แต่ให้ เปรียบเทียบให้ดูแค่สองตัวนี้ก่อน ประมาณว่า เอาให้เห็นกันชัดๆ อันนี้ ก็คือมันจะเบามากนะครับ แบตมันจะเบา ตัวเครื่องก็เบา แต่ดูภายนอกมันก็เหมือนจะแข็งแรงนี่แหละนะ ก็เหมือนจะโอเคดูจากด้านนอก แต่ว่าด้านในนี่ เห็นได้ชัดเลยครับว่า นี่คือ แบต ด้านใน นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โวลต์ยังโหดอ่ะ อันนี้ ยี่สิบ โวลต์ยัง ห้า ก้อนเลย นะครับ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ ห้า ก้อน แบตก้อนหนึ่งจะเป็นก้อนละ สองพัน มิลลิแอมป์เลย ประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้ วัดดูอีกทีนึง ก็เหมือนเดิมครับ ก้อนนี้ได้ สิบเอ็ด โวลต์ ก้อนนี้ได้ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ ไอตัวมอเตอร์ผมไม่แกะให้ดูนะ เพราะมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แรงไม่แรงอยู่ที่แบต แล้วก็กำลังไฟที่ ตัวสวิตช์มันจะจ่ายไฟให้มอเตอร์ มอเตอร์รับได้กี่โวลต์ แล้วไอตัวแบตเนี่ยจ่ายไฟได้กี่โวลต์กี่แอมป์ ซึ่งมันจะไปเลี้ยงวงจรสวิตช์ผ่าน ผ่านสวิตช์เข้าไป ที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์มันก็สเปคเหมือนกับแบตแหละนะครับ ประมาณนั้น โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ